มาดูการดัดแปลงลูกลอยนะครับในกรณีที่เข็มลูกลอยสึกนะครับตัวนี้จะใช้เป็นแผ่นทองเหลืองรองแบบนี้นะครับกรณีทำแบบบ้านๆแบบนี้สามารถทำได้ครับถ้าใครอยากจะทำตามเดิมๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับด้านล่างจะเป็นเดิมด้านบนตัวนี้นะครับการดัดแปลงเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูครับเป็นแผ่นทองเหลืองยาวประมาณสัก2เซนนะครับแล้วก็ตัดประมาณสัก 3-4 มิลนะฮะความหนานะครับแล้วก็พับไปรองอยู่บริเวณตัวที่ไปค้ำยันเข็มลูกลอยนะครับแล้วก็ดัดให้ตรงนะฮะแล้วอีกด้านหนึ่งจะไปค้ำยันอยู่กับตัวด้านหลังของลูกลอยนะครับแบบนี้เลยครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปครับแล้วก็พับเข้าไปบางๆแบบนี้ครับใส่เข้าไปรองเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พับตัวหลังเข้าไปครับแล้วก็ใช้คีมหนีบนะฮะตัวนี้ให้สนิทกับตัวที่กดเข็มลูกลอยอยู่นะครับในกรณีเข็มสึกนะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ดราม่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไปใส่ตัวเข็มลูกลอยดูครับตัวนี้จะเห็นได้ว่าเข็มลูกลอยสึกเห็นไหมฮะมันจะลองได้ในระดับหนึ่งครับแล้วก็ใส่ทดสอบนะครับว่ามันตัวนี้สะดวกไหมนะครับคล่องตัวไหมก็ไปใช้งานได้เลยครับฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสนับสนุนโดย WD40 Chain Lube สเปรย์หล่อลื่นโซ่ดูแลรักษาโซ่ให้อยู่กับเรานานๆ Blue Tech Boost สารทำความสะอาดและดูแลระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเต็มรูปแบบ